สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เจอกับลุงเนียงอีกแล้วครับท่าน วันนี้ลุงเนียงจะ มาสอนสูตรวิ่งบนล่าง ซึ่งสูตรนี้ก็ได้ลงไปแล้วงวดที่แล้วนะครับ ก็ ปรากฏว่าเข้าตรงๆเลยนะครับ ก็เลยเอาสูตรนี้มาเสนอให้ท่านผู้ชมอีกครั้ง เพราะว่าสูตรนี้มันเข้า ก็ต้องเอามาให้ท่านผู้ชม ชมต่อว่า งวดต่อไปจะเข้าเหมือนเดิมไหมจะเข้าเหมือนงวดนี้ไหมก็ต้องรอดูนะครับ ก่อนอื่นนั้นก็ มาดูคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดขอบคุณครับ ทีนี้มาดูเลยกันเลยครับ ว่าสูตรนี้นั้น คือลุงเนียงได้ เคยสอนไปแล้วเมื่อคลิปเมื่องวดที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าเข้านะครับ ก็มาดูว่าวิธีทำยังไง นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ท่านที่เคยดูแล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าว่า ท่านใดที่ยังไม่ได้เคยได้ชมก็ จะลุงเนียงก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่า วิธีทำยังไงนะครับ ก็เอารางวัลที่1มาตั้งเลยครับ พร้อมเลขท้าย ข้างล่าง2ตัวนะครับ แล้วก็วิธีทำก็ เอาหลักแสน มาบวกกับ หลักหน่วย นะครับ บวก หลักแสนบวกหลักหน่วยหลักแสนก็คือ5หลักหน่วยก็คือ7 5บวก7เป็นเท่าไหร่ครับเป็น12นะครับเป็น12ก็ได้2ได้2แล้วเดินไปอีกแต้มหนึ่งก็เป็น3 3แล้วเดิน แล้วบวกกับอีก3ก็เป็น6นะครับก็จะได้2 3 6นะครับ คือ ผลบวกได้เท่าไหร่ให้บวก1แล้วก็บวก3ทุกครั้งไปนะครับ แล้วทีนี้มาดูสูตรที่2สูตรที่2ก็คือ เอาหลักหน่วยล่างนี่ครับบวก1คงที่ ทุกครั้งไปเลยนะครับ เช่นงวดนี้ก็หลักหน่วยล่างก็คือ0นะครับ บวก1คงที่ก็ได้เท่ากับ1นะครับ1ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ให้บวก1แล้วก็บวก2ทุกครั้งไปนะครับ เช่นอันนี้1บวก0ได้1แล้วก็1บวก1ก็ได้2แล้ว2บวก2ก็ได้4นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า มีตัวชนกันไหมระหว่าง2สูตรนี้ ก็ปรากฏว่าชนกันนะครับมีชนที่2นะครับ ก็มีชนที่2ก็คือตัวนี้ และทีนี้เรามาดูว่าหวยงวดต่อมาออกอะไรครับ หวยงวดต่อมาออกที่652นะครับ6ออก652นะครับ ก็ เข้าที่2นั่นเองนะครับ งวดนี้ก็ถูกนะครับ งวดต่อมานะครับ หลักแสนก็คือ4บวกหลักหน่วยก็คือ2 4บวก2ได้เท่าไหร่ครับ ได้6นะครับ6บวก1ได้7 7บวก3ได้0นะครับ ทีนี้สูตรที่2หลักหน่วยบวก1คงที่ ก็คือ5บวก1เท่ากับ6แล้วก็7แล้วก็ บวก2ก็เป็น9นะครับ6 7 9นะครับ ทีนี้เรามาดูว่ามีตัวชนไหม ก็ปรากฏว่ามีตัวชนนะครับ มีตัวชนที่6แล้วก็7นะครับ6แล้วก็7ชน6 7งวดต่อมาหวยออกอะไรครับ หวยออกอะไรครับออก873แล้วก็ข้างล่าง73นะครับ ออก 8 7 3 ข้างล่าง 7 3 นะครับ ปรากฏว่าเข้าที่ 7 นะครับ เข้าทั้งข้างล่างข้างบนนะครับ ก็ถูกอีกครับงวดนี้ครับ งวดต่อมานะครับ ก็หลักแสนก็คือ 0 บวกหลักหน่วยก็คือ 3 0 บวก 3 ได้เท่าไหร่ครับได้ 3 นะครับ 3 บวก 1 ได้ 4 4 บวก 3 ได้ 7 นะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 ก็เอาหลักหน่วยล่างบวก 1 คงที่นะครับ เท่ากับ3บวก 1 ได้เท่ากับ 4 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 งวดนี้มีชนกันไหมครับ มีนะครับ มีชนที่ 4 กับ 7 นะครับ ชนที่ 4 กับ 7 นะครับงวดต่อมาหวยออกอะไรครับหวยออกที่ 907 แล้วก็ข้างล่างออก 99 นะครับ ออก 907 ข้างล่าง 99 เข้าที่อะไรครับที่ 7 นะครับ ก็ถูกอีกครับงวดต่อมานะครับ หลักหน่วยก็คือ 0 บวกหลักแสนก็คือ 0 บวกหลักหน่วยก็คือ 7 นะครับ 0 บวก 7 ได้ 7 นะครับ 7 บวก 1 ได้ 8 8 บวก 3 ได้ 1 นะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 ก็หลักหน่วยล่างบวก 1 คงที่นะครับ ได้เท่ากับ 9 บวก 1 ได้ 10 นะครับ ก็คือ 0 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 2 ได้ 3 นะครับทีนี้มาดูว่ามีตัวชนกันหรือไม่ครับ ก็ปรากฏว่ามีชนที่ 1 นะครับ ก็คือตัวนี้ชนที่เลข 1 นี่ครับ ชนที่ 1 นะครับ ปรากฏว่าหวยออกอะไรครับงวดต่อมา ออกนี้นะครับ906ข้างล่าง71นะครับ906ข้างล่าง71นะครับ เข้าที่เลข1นะครับ ก็ไปลงข้างล่างนะครับ ก็ถูกอีกครับงวดนี้ คือหวย สูตรนี้นะครับ คือชนเป็นต้องมานะครับสามารถไปวิ่งได้ทุกงวดเลยครับเอาตัวที่ชนนั่นแหละไปวิ่งครับ จะรู้สึกว่ามันเข้ามาทุกงวดเลยนะครับมาดูงวดต่อมาครับ งวดต่อมาก็เอาหลักแสนก็คือ9บวกหลักหน่วยก็คือ6 9บวก6เป็น15นะครับ5บวก6บวก1ได้6แล้วก็บวก3ได้9สูตรที่2ก็ หลักหน่วยก็คือ1บวก1คงที่ เท่ากับ2 2บวก1ก็ได้3 3บวก2ได้5นะครับ ปรากฏว่า งวด นี้ชนตัวไหนครับ ก็ชนที่5นะครับชนที่5งวดต่อมาหวยออกอะไรครับ ออกที่019นะครับ019ข้างล่างออก65นะครับ งวดนี้ลงล่างเช่นกันครับก็ ออก65นะครับ ชน5ก็เข้า5นะครับก็ถูกอีกนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ งวดของวัน ที่16เดือนพฤษภาคม2566นี้ จะได้เลขอะไรจะชนเลขอะไรมาดูกันครับ หลักแสน ก็คือ8บวกหลักหน่วยก็คือ9 8บวก9ได้17นะครับ7แล้วก็8 8บวก3ได้1นะครับ แล้วก็ สูตรที่2ก็ เอาหลักหน่วยบวก1คงที่ หลักหน่วยก็คือ5 5บวก1ได้6นะครับ 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9ครับ วันนี้มีชนไหมครับวันนี้มีชนนะครับ สูตรหนึ่งมี7 8 1แล้วก็6 7 9ชนกันที่7นะครับ ชนกันที่7เพราะฉะนั้น งวดนี้เราได้ ชนกันที่7นะครับคืองวดของวันที่16นี่นะครับ เรามาดูว่ามันจะเข้าไหมจะเดินต่อไหมซึ่ง งวดที่ผ่านมาก็ชนที่5ก็เข้าที่5ซึ่งมันก็ออก65ข้างล่างนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งบนล่างนะครับ ที่ ลุงเนียง สอนวันนี้นะครับซึ่งสูตรนี้สามารถวิ่งได้ทุกงวดเลยครับที่ผ่านมาเลขที่ชน เข้าทุกงวดนะครับอย่างงวด ชน2ก็เข้า2 5 2ชน6กับ7ก็เข้า7ชน4กับ7ก็เข้า7ชน1ก็เข้า1แล้วก็งวดที่ผ่านมาชน5ก็เข้า5นะครับงวดนี้ชนที่7เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเอาไป พิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับทุกสูตรนั้นไม่มีสูตรไหนเข้าเต็ม 100% นะครับ สูตรหวยทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเพราะฉะนั้น อย่าไป หลงงมงายมากนะครับ ให้ใช้วิจารณญาณ รับชม นะครับ ชมแล้วก็พิจารณาว่า ชอบหรือไม่ชอบชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ วันนี้ก็คงจะแค่นี้เพราะฉะนั้นก็ ขอฝาก ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเนียงด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ลุงเนียงนะครับวันนี้ลุงเนียงก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ก็อันนี้เป็นสูตรของวันที่ 16 นะครับ เดือน 5 6 6 นะครับแล้วก็ลุงเนียงนะครับ ขอบคุณครับ